สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลาก็มาส่งมอบรถสวยๆอีกหนึ่งลำนะครับ คันนี้นะบอกเลยโคตรสวยนะครับ เดิมสุดๆน็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับเลยลูกค้าแฟนเพจ เดินทางมาจบเงินสดให้เราอีกเช่นเคยนะครับ นี่ดูเอานี่แม่ป๊าดงามคักงามแน่อีหลีคันนี้ได้ความเดิมด้วยนะครับ คันที่ลูกค้าเดินทางมารับตัววันนี้ก็คือ Isuzu D-max Hi-lander นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า โฉม Gold Series ปี สองพันแปด ยกสูงโรงงาน ราคาเบาๆนะเนี่ย ราคาเบาๆ แต่รถโคตรสวยบอกเลย รถโคตรสวย ได้ความเดิมด้วยนะครับ ลูกค้าเดินทางมาจากกาฬสินธุ์นะครับนี่คันนี้เดินทางมาจากกาฬสินธุ์นะ บอกแถวบ้านไม่มีเลยสภาพนี้ราคานี้ <laughs> นะครับ ไปดูมาหลายที่แล้วนะครับ นี่เห็นคันนี้นะ เตะตาดังตาบเลยนะครับ รีบขับรถมานี่นะครับ มารับตัวนี่ ถึงนะมาดูรถปุ๊บจ่ายเงินสดปั๊บเลยกำลังจะออกตัวเดินทางกลับกาฬสินธุ์นะครับนี่ป้านงามอีหลีเลยคันนี้นะครับอ่ะกำลังรอฤกษ์งามยามดีอยู่นะครับ ก็เนี่ยให้ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศเนี่ยเราซื้อขายกันแบบนี้นะครับ รถของเราที่เต็นท์ของเรานะ ใครสนใจนะครับ รถยนต์มือสองคุณภาพดีราคาถูกนะ ก็เข้ามาเยี่ยมมาชมได้เลยนะครับ ที่เต็นท์นะ หรือใครสะดวกนะครับ ก็โทรสอบถามก่อนนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 นะ นี่นะครับ เรายินดีบริการยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่านะครับ มาเยี่ยมมาชมนะ ให้เราได้นะ มีลูกค้านะครับ ได้พูดได้คุยกันนะ แลกเปลี่ยนนะครับ เชิญเลยนี่ ลูกค้าของเราก็เดินทางนะครับ มาจากทั่วทุกสารทิศนะครับ นี่ไหมเออ มาซื้อกันแบบนี้นะครับ ถือเงินสดจ่ายเงินสดก็รับรถรับเล่มกลับบ้านเลยนะ อย่างเช่นคันนี้นะครับกำลังรอฤกษ์งามยามดีนะครับ รอออกตัวไปนะ นี่นะครับ อ่า ถ้าพร้อมแล้วก็เดินทางได้เลยนะครับ อ่า <laughs> นี่นะครับ รอรอฤกษ์อยู่นะ ฤกษ์งามยามดีนะครับอ้าวเนี่ยให้ดูนะครับบรรยากาศนะ สวยจริงๆคันนี้นะครับนี่เบิ่งป๊าดเนี่ย นี่ท่าทางรักรถมากนะเนี่ยเนี่ยผมอยากให้นะครับ อยากให้ลูกค้านะได้ไปใช้งานแบบนี้จริงๆนะครับ เนี่ยมีความตั้งใจจริงๆนะมาหารถตัวนี้เลยนะ เออ นี่ไหมป๊าดเนี่ยเนี่ยเช็ดรถขัดรถตั้งแต่ยังไม่กลับถึงบ้านเลย <laughs> สุดยอดจริงนะลูกค้าของเรานะครับ นี่แม่ป๊าดเถอะเออ ที่สำคัญเนี่ยถือเงินสดมาด้วยนะครับ ถือเงินสดมาจบให้เรานะโอ้งามคักงามแน่อีพออีแม่ข่อยนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ให้ดูให้ชมกันแบบนี้นะครับ เชิญได้เลยนะ สมาชิกท่านใดนะครับ ต้องการแน่นะครับ รถของเรานะครับ ก็ยังมีนะให้เลือกให้ชมอีกหลายรุ่นหลายคันหลายแบบหลายราคานะครับอ่านี่นะ นะครับ เต็นท์ของเราก็หาไม่ยากนะครับ มาง่ายนะ ติดถนนใหญ่นะ อ่า นี่ให้ดูบรรยากาศไปด้วยเลยนะครับ เต็นท์ของเราก็อยู่ตรงแยกเคียมห้วยนะครับผุนเดอร์ไฟแดงแมบแมบอยู่ข้างหลังผุนเดอร์ไฟแดงแมบแมบอยู่ข้างหลังนะครับ นี่ ไฟแดงนะครับ แยกเคียมห้วยทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ นี่นะทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะ อ่า มาได้เลยนะครับ มองเข้ามาก็จะเห็นตรงนี้นะ เต้นเทอร์เลอร์อยู่นี่เด้อเนี่ย ตั้งเทอร์เลอร์อยู่นี่มองเดียวนี่อะไรเด้อเนี่ยนั่น <laughs> นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศให้ดูให้ชมกันนะ อ่า นี่นะครับกำลังจะออกตัวไปแล้วนะ D-Max คันงามนะครับ D-Max Hi-lander เครื่องยนต์ สองจุดห้า โฉม Gold Series ปี สองพันแปด นะครับนี่ลูกค้าจบเงินสดออกตัวไปแล้วนี่นะครับกำลังออกตัวไปไปโชคหมาครับโชคหมาเด้อไปขอบคุณขอบคุณครับผม ไปแล้วครับผมนี่ D-Max คันงามเดิมกิ๊บน็อตไม่ตีงนะครับ ดากแมบแมบไปอีกแล้ววัวนะครับ มุ่งหน้าสู่เมืองกาฬสินธุ์นะครับนี่แม่คันนี่อ่านะครับนี่ นี่ก็เป็นนะครับลูกค้าของเรานะ เดินทางมารับรถสวยๆนะครับรถสวยราคาถูกคุณภาพดีนะเอองามคักงามแน่นะครับอ่านี่ก็เป็นทีมงานนะครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับไปโชคหมานโชคหมานครับผม เอนะครับ ไปแล้วออกตัวเดินทางไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เออนี่อ่ะมานะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการรถยนต์มือสองคุณภาพดีราคาถูก ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 จ่าอ๊อฟ ศิลามีรถสวยๆคุณภาพดีที่สำคัญราคาถูกรอทุกท่านอยู่ครับ ขอบคุณมากครับ